ไอ้พุทธ ละมุนละมุนล่าล่ะ เราคืออ่านไม่ทันละให้ไปแหละ สวัสดีจ้ามิว น้องพลอยเช็คเสียงก่อนแล้ว ขอบใจจ้าสำหรับหัวใจสีส้มที่มอบให้ สวัสดีจ้าหนุ่มหล่อเศร้าสวยชัดเจนซุปเปอร์เคสวัสดีจ้า ซ่องซูนฮะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าน้องพลอยสวัสดีจ้าลูกชิ้นลูกชิ้นพี่นิว มันอร่อยไหมล่ะลูกชิ้นนะสวัสดีจ้า CAN สวัสดีจ้า เพลงรัก สวัสดีจ้าคิตตี้สวัสดีจ้ากัปตันเต้เต้ เรียกซะดังเลยได้ยินป่ะ สวัสดีจ้า วันจันทร์ที่11เดือน11 67สวัสดีจ้าติ๊กไอ้ติ๊กลูกกูมาแล้ว <laughs> กูมีลูกแล้วเว้ยรอซะด้วย ขอบใจนะสำหรับหัวใจสีส้มที่มอบให้เดี๋ยวต้องปั้นแดนเซอร์ใหม่ละ เองมาเต้นช่องใหญ่ไหมล่ะ เอาผู้ชายขึ้นมั่งดีกว่าเฮ้ ผู้ยิ่งมันเซ็งแหละ ขอบใจนะสำหรับดอกกุหลาบที่มอบให้จุกุจุกรู เมื่อวานไปทำบุญเป็นยังไงมั่งแล้วเอาบุญมาฝากเป้า สวัสดีจ้าหนุ่มรอสาวสวย เพลงรักที่รัก แฟนจ้าไอ้ยะไอ้ยะ มาห้าแฟนใน TikTok นะเฮ้ ถ้าจริงติ๊กเองมีแฟนยัง คนเยอะมากใช่โอ้โหไม่เยอะได้ยังไงล่ะ โอ้โหฟังแล้วขนลุกเมื่อเช้ามาฟัง มาฟังคลิปอาจารย์นั่นน่ะได้ตั้ง6 ล้านกว่าโททั้ง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่ปาด ยังอยู่นะกลับมาไลฟ์ละให้ไป2-3 เดือน FC ให้หมดแหละแดนเซอร์กระจัดกระจายกระเจิดกระเจิงหมดละแดนเซอร์ใหญ่ ดังก็ดังของยายเฮ้ สวัสดีจ้า ดูแลเด็กน้อยเลอ ดีแล้วล่ะ มาเล่น TikTok เอาความบันเทิงพอ ไม่มีเลี่ยนก็ไม่เป็นไร มาทักทายพูดคุยก็ได้ ไม่จำเป็นหรอกเลี่ยนเล่นนะ ไม่ว่างก็ไม่ต้องขอจอขอใจละนั่งห้อยขาอยู่ข้างบนนะ เราต้องอยู่กับความเป็นจริง อย่ามาล่งละเริงกับเซลล์โซเชียล หมดนะจะบอกให้ เล่นดีก็ดี เล่นไม่ดีก็หมด สวัสดีจ้าสนอ สวัสดีจ้าคนสวยเสื้อแดง AMP ใช่จริงใจ โอ้โห ยายปัด เลเวล 26 แหละ แกไปทำอะไรมา <laughs> เมื่อวานผมทำกะเพราไข่ดาวแจก โอ้โห เมื่อไรเราจะมาเจอกันละไอ้ติ๊ก นี่ลูกชาย ลูกชาย ไปเจอกันนู้นห้องอาจารย์เบียร์ ไอ้ที่เลเวล 25 เนี่ยไม่ได้ไปเปย์เศร้าๆ นะ เอาไปโยนให้ช่องอาจารย์ เปย์เด็กๆ สวัสดีจ้าแม่พัด สวัสดีจ้า 60 ล้าน user พี่ถั่วงอก แกไม่คิดจะลงมาคุยกับฉันเลยเหรอถั่วงอก
You're listening to
ฉันเนี่ยเก่าที่สุดใน TikTok แล้วนะถั่วงอก ถ้าเลิกเล่นแล้วแกจะเหงา ขอบใจจ้าแม่พาสำหรับดอกกุหลาบทองคำที่มอบให้ อ้าว ไอ้ติ๊กปิดเป้ายายไปแล้ว เอ็งจะรีบปิดไปไหนเลยติ๊ก ให้คนอื่นเขาโยนมั่ง ตั้งแต่ดอกกุหลาบนี่แหละ ดังก็เพราะดอกกุหลาบ คนละดอกสองดอก คนละดอกสองดอก ฮี